อันตรายของเครื่องดื่มโซดา และน้ำอัดลมที่มีต่อสุขภาพกระดูก ซึ่งหลายคนอาจมองข้ามไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าสู่วัย 40 ปีขึ้นไป ที่กระบวนการสลายเนื้อกระดูกจะเร็วกว่าการสร้างใหม่ ข่าวระบุว่าเครื่องดื่มเหล่านี้มีกรดฟอสฟอริกและน้ำตาลสูง ซึ่งไปรบกวนการดูดซึมแคลเซียมทำให้กระดูกบางลง และเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนเร็วขึ้น ที่น่าสนใจคือ แม้แต่น้ำอัดลมสูตรไดเอทหรือโซดาเปล่าที่ไม่มีน้ำตาล ก็ยังคงมีกรดฟอสฟอริกที่เป็นอันตรายต่อกระดูกอยู่ดีทำให้เครื่องดื่มเหล่านี้ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่หลายคนคิด เพื่อป้องกันปัญหากระดูกบาง ข่าวแนะนำให้ลดหรือเลิกดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ แล้วหันมาดื่มน้ำเปล่า นมสด หรือเครื่องดื่มที่มีแคลเซียมสูงแทน นอกจากนี้ยังต้องทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงเช่น ผักใบเขียว เต้าหู้ อัลมอนด์ และหมั่นออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกด้วย พอได้ฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกตกใจมากเลยครับ เพราะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดื่มน้ำอัดลมมากๆ โดยเฉพาะตอนทำงานดึกๆ ยิ่งชอบมาก แต่พอรู้ว่ามันทำร้ายกระดูกได้ขนาดนี้ก็คงต้องพยายามลดแล้วล่ะครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนมองข้ามไปจริง ๆ อยากให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ และถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์มากๆ ก็สามารถกดขอบคุณ หรือสมัครสมาชิกช่องเพื่อสนับสนุนพวกเราได้เลยนะครับ แล้วคุณล่ะครับ ปกติชอบดื่มเครื่องดื่มโซดาหรือน้ำอัดลมกันบ่อยแค่ไหน และพอได้รู้ความจริงแบบนี้แล้วจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันอย่างไรบ้างครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากโซฮานะครับ